และนี่ก็เป็นหนึ่งวันธรรมดาในชีวิตของผม ผมมักจะตื่นมาในตอนเช้าๆแบบนี้ทุกวัน เพื่อออกไปทำสิ่งที่ผมรัก นั่นก็คือ การไปทำงาน และที่นี่ก็คือสถานที่ทำงานของผม ผมมักจะเดินทางมาที่ในทุกๆเช้า ใช่แล้วครับ ผมเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สวัสดีครับเด็กๆพร้อมเรียนกันแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ครับ
นอกเหนือจากที่ผมต้องสอนนักศึกษา ชีวิตในแต่ละวันของผม ผมต้องมาทำงานวิจัยหรือการทดลองในห้องปฏิบัติการ ทุกคนมักจะเรียกผมว่า นักวิจัย
อาจารย์คะไปช่วยดูโครโมโซมให้หน่อย
ได้ครับนักศึกษาไปไปกันเลย
ก็อย่างที่เห็นแหละครับ ผมมีหน้าที่คอยให้คำปรึกษาสำหรับคนที่เข้ามาใช้ห้องปฏิบัติการนี้
อาจารย์คะขอส่งสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หน่อยค่ะ
ได้ครับไปที่ห้องเก็บสารกับอาจารย์เลย
โอเคค่ะ
และนอกเหนือจากนี้ผมก็ยังมีบทบาทเป็น เจ้าหน้าที่ดูแลห้องปฏิบัติการอีกด้วย
ครับนี่คือห้องเก็บสารเคมีของแลบเราจะเอาสารอะไรนะครับ
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่นี่นะครับ
ในเวลาว่างผมก็มักจะมาทำงานอดิเรกของผม
ครับ
นั่นคือการปลูกต้นไม้ ใช่แล้วครับ มันทำเงินได้ด้วย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ๋อเรื่องต้นไม้ที่เราคุยกันไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้นนั้นนะครับอยู่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้ครับอยู่กับผมแหละครับตอนนี้
อ๋อครับเดี๋ยวพอดีว่าจะเข้าไปเอาครับประมาณช่วงเย็น
โอเคครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะจัดเตรียมไว้ให้นะครับ
ๆได้ครับเดี๋ยวไปเอาครับ อ้าวชิน
เอาว่าไง
ว่างไหมเพื่อน
โอ้ว่างพอดีเลยเมื่อกี้เพิ่งถ่ายต้นไม้ได้เรียนสิ่งแวดล้อมดีอย่างนี้นะ
อ๋อต้นนี้เหรอ
ตัวนี้
เฮ้ยเรียนสิ่งแวดล้อมทำอะไรได้ได้ด้วยเหรอ
ได้ทำได้เรารู้จักต้นไม้อ่ะ
อ๋อเออพอดีว่ามีวิจัยเรื่องนกต้องทำนิดหน่อยวะช่วยไปเป็นไกด์ดูนกให้หน่อยได้ปะ
อ๋อได้เลยกำลังว่างอยู่พอดี
เออเดี๋ยวมีค่าแรงให้
เฮ้ยสบาย
ไปเจอเลยนะเพื่อน
ตรงนี้เลย
ไป
และผมก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง จากความรู้ที่ผมได้เรียนมา ผมสามารถเป็นไกด์พานำดูนกได้นะครับ
ไงนกเห็นไหมอ่ะ
ไหนวะ
ส่องไปอยู่บนอยู่ตรงบริเวณปลายปลายกิ่ง
เออจริงด้วย ขอบคุณมึงมากๆเลยนะเว้ยเพื่อนที่ว่า มาช่วยวันเนี้ย
อ๋อไม่เป็นไรพอดีเราเรียนสิ่งแวดล้อมอ่ะมันได้เรียนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเกี่ยวกับการดูนก
เออวันเนี้ยมีนายมาช่วยเนี่ยมันแบบมันช่วยประหยัดเวลาเรามากได้มากเลยอ่ะขอบใจจริงๆว่ะ
ไอ้เพื่อนคนกันเอง
เออ
เฮ้ยนายได้ยินเสียงอะไรไหมอะ
เสียงอะไรวะเสียงนกเหรอ ไม่เห็นได้ยินเลยนะ
อืมไม่ใช่นะไม่ใช่เสียงนก เสียงอะไรกันนะ
และนี่คือวันเปิดเทอมวันแรกของผม ในฐานะนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝันธรรมดา แต่มันเป็นความฝันในวัยเด็กของผม และนั่นคือเหตุผลที่ผมเข้ามาเรียนที่สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
นายนาย เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาเรียนที่นี่วันแรกครับ
อ๋อแล้วนายเรียนสาขาไหนอ่ะ
อ๋อวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมครับ
เฮ้ยเหมือนกันเลยเราก็เรียนสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
อ๋อแล้วครับ
ได้แล้วไป
ครับผม
เราไปเรียนกันเลย
ได้ครับได้ครับ